เอาละสวัสดีครับทุกคน กลับมาอีกครั้งกับ channel PunzaHoney ครับ อยู่กันอีกครั้งหนึ่งกับเกม hearthstone ในโหมด battlegrounds นั่นเองครับผม เอาละ ครั้งนี้ก็อยากจะรังสรรค์การเล่นให้ได้ยอดเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ในรูปแบบไหน อย่างที่บอกในคราวก่อนๆนะ ผมอยากเล่นตัวฮีโร่ที่ได้รับ buff มาเหลือเกิน ฮีโร่ใหม่ๆที่ได้รับการ buff ดีๆ อันเนี้ยสนใจ แต่ถ้าไม่เจอก็เศร้านะ ต้องทำให้ได้ครับ มา ขอฮีโร่ใหม่ๆครับ โป๊ะเชเขาให้งะ เก่า เดี๋ยวไอเนี้ยใหม่ ถ้าคุณมี minion แบบเดียวกัน2ก๊อปปี้หาก๊อปปี้ที่3พร3ประการ ลองเซริฟผู้ยิ่งใหญ่ มาลองดูหน่อยสิ คิดซะว่าเป็นการรีตัวและเจอตัวที่ต้องการอ่ะ ให้มองงั้นไปแต่ใช้ได้แค่3ครั้ง ก็ต้องใช้กับตัวที่เจ๋งๆจริงๆอ่ะ
ต่อสู้หน้าใหม่ 7คน
อันนี้มีวิญญาณธาตุเมอร์ล็อกเครื่องจักรปีศาจและก็บีสต์ไม่มีโจรสลัดและมังกร
พร้อมไหม
ไม่มีโจรสลัดและมังกรเหรอ เดี๋ยวดูก่อนแล้วกันนะว่าจะเล่นอะไรตาแรกมันยังกำหนดอะไรมากไม่ได้ครับ มันยังไม่มีอะไรที่แน่ชัดและแน่นอน เราต้องค่อยๆ โอเค ตาแรกได้โทเค็นผมก็ถือว่า happy นะถือว่ายอดเยี่ยมประมาณนึงเลย
สู้ให้สนุกนะเพื่อน
ได้ครับผมจะสู้ให้สนุกครับ แล้วก็แพ้ครับ <laughs> ตาแรกแพ้ อย่างที่เคยพูดไปว่าแรกๆเราแพ้ได้อยู่แล้ว ตาแรกๆเลยอ่ะ1 2 3 4ประมาณนี้เราแพ้ไปเถอะ มันโดน damage แบบ
ยินดีต้อนรับกลับมา
ไม่
ข้างนอกเป็นไงบ้าง
สำหรับผมถือว่าไม่เจ็บนะ ถือว่าชิลมาก ผมยังไม่ทราบแน่เลยว่าเราจะเล่นอะไรดี เดี๋ยวค่อยดูตาหน้าแล้วกันรีมามี2ดาวมา <coughs> ถึงพอจะแบบรู้ได้บ้างว่าจะเล่นไปในทางไหน ตามนั้นแล้วกันนะ
กำลังไปได้สวยเลยนะ
ก็ยังจะแพ้อยู่นะครับ <laughs> ก็ยังจะแพ้อยู่ครับ แม่ โดดมาอีก3ครับ ไม่เป็นไร5 damage หลังๆดาวของแต่ละคนสูงอ่ะแค่ damage ดาวก็สูงกว่าละ
ข้ามีนักสู้ใหม่ๆมาให้เลือก
ทำไมมันแบบ ทำไมมันไร้คำบรรยายขนาดนี้อะครับ โอ้ก็ยังไลฟ์อยู่นะเนี่ย เอาจริงเหรอ ไม่มี option อื่นเลยอ่ะ มันแย่มากเลยอ่ะ อย่างที่บอกมันแย่มากจริงๆอะครับ roll มาได้แล้วแบบไม่ได้ตัวที่แบบว่าเป็น power สักนิดนึงอะ เนาะ ไม่เป็นไร
ข้าว่าเจ้าชนะได้แน่
มีแต่แบบโทเค็นอะเหมือนฝากเงินเอาไว้ในแบงก์ก่อนอย่างเงี้ยครับ แต่ก็เสมอนะ ดูจากทรงแล้วเสมอเลย โอเค ไม่เสียเลือดแล้ว โอเค
แค่พ่ายแพ้แต่ไม่ถึงตาย มันจะทำให้เจ้าแกร่งขึ้น
มี2รูปแบบ เล่นได้2รูปแบบ ก็คือจะเล่น แต่ผมว่าไปเมอร์ล็อกดีกว่า โอเคละ โอเคละ บอร์ดเริ่มมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นครับ happy แต่ว่าเราเจอกับ Lich King นะสิ เพราะ Lich King เนี่ย สู้บอร์ดกับเขาค่อนข้างยากครับ เพราะว่าเขาเนี่ยจะมีความสามารถในการตายเกิดได้1ครั้งแบบฟรีๆ อันนี้ดีมากเลยถ้าแบบใส่ให้กับตัวเจ๋งๆอย่าง บูมบอทอะไรอย่างเงี้ย ไอ้เจ้าตัวที่ตายแล้วโยนระเบิด4อ่ะ ถ้าเขาให้ตัวนั้นได้นะ ก็ค่อนข้างที่จะเสียเปรียบ ก็ไม่เป็นไรอ่ะ คงจะต้องยังไงก็น่าจะต้องแพ้อยู่แล้วอ่ะ ตาเนี้ย
ทำดีแล้ว ทำต่อไปนะเพื่อน
ครับ ขอไปใส่ให้กับเอนซอสนะ บัฟกันสนุกสนาน โอ้โห ตีดีด้วยสิ ของเขาอ่ะ โอ้โห ขนาดเขามีลูกตัวลูกระเบิดด้วยนะ ตัวที่ผมบอกอ่ะ อย่างนี้เจ็บหนักครับ ของเราอ่ะ อย่างน้อยก็ได้ลดดาวสักหน่อยหนึ่ง โดนมา7 damage ครับ ขุดหน้าเข้ามาเลย28 ไม่เป็นไร คุณคือเซริฟผู้ยิ่งใหญ่เลยนะครับ
การต่อสู้กำลังดุเดือดเลย
คุณต้องยิ่งใหญ่สมชื่อครับ หรือเปล่า โห เรากำลังจะเจอตัวยากอีกตัวหนึ่งด้วย บอร์ดมันไม่มีสถานที่จะวางแล้วไง
หิวน้ำไหม
หิวน้ำไหม มันไม่มีสถานที่จะวางจริงๆอ่ะ ไปอย่างนี้ละ อย่างน้อยก็น่าจะลด damage ที่เราจะโดนเข้ามาเยอะอยู่เหมือนกัน
ถามว่าล่อพวกมินเนี่ยนมายังไงน่ะเหรอสองคำเค้กทอด
โอเค มา
ข้าว่าเจ้าชนะได้แน่
มาเลย Foxman Attack สูงสุดไว้หน้าสุด buff ขึ้นมาก่อนตี 5-2 สิ เอ้า <laughs> ตีจริง พูดเล่นดันทำจริง ไม่ตีดี อุ้ย ไม่ค่อยดีละแพ้ <laughs> เกือบดีอ่ะ เกือบดีที่สุดเลยอ่ะ แต่อย่างน้อยก็ลดดาวได้มาประมาณนึงโดน เหลือมาแค่5เนาะ อุ้ยที่โหลยาวๆเลยครับอย่างนี้ ที่โหลยาวๆเลย
แค่พ่ายแพ้แต่ไม่ถึงตาย มันจะทำให้เจ้าแกร่งขึ้น
จริงเหรอ ไม่เชื่อ ดีก่อน โอ้ 2ตัวเลยเหรอ ค่อยคุยกันได้หน่อยเนาะ
อาจจะไม่ได้แกร่งที่สุด แต่มันสู้เต็มที่แน่นอน
อุ้ยอีก4ตัวเลยเหรอ
ทำ triple ได้นะ
ก <laughs> ลายเป็น 4ตัว เดี๋ยวพึ่งสิ
อาจจะไม่ได้แกร่งที่สุด แต่มันสู้เต็มที่แน่นอน
คือแบบ ความช้าในเวลาเล่นมือถือเนี่ยแบบการโปรเกรสแต่ละอย่าง
ทำต่อไปนะเพื่อน
มันช้าจริงๆอะเนาะมันช้าจริงจังเลยอะ โอ้โหขนาดเราบัฟมาเยอะนะเรายังได้แค่49เท่ากับ49ของเขาเลยอะ แย่จัง ตีดีๆก็พอจะลดดาวได้เยอะอยู่นะ กลับกลายเป็นว่าโดนมาประมาณโดนอีก7อ่ะไม่เป็นไรผมเห็นหนทางพอจะรู้แล้วว่าเราต้องไปทางไหนถ้าเมื่อกี้เราเล่นไอ้ตัว4ดาวทันน่ะ ไอ้4ดาวอันเนี้ยถ้าเราเล่นทันน่ะน่าจะดีกว่านี้ แต่เราเล่นไม่ทันนะ ช้าไม่ได้ ช้าเดี๋ยวโดนเหมือนเมื่อกี้ไม่เอาอ่ะ มันต้องอัพดาวอยู่แล้วล่ะตอนนี้ <coughs> ผมว่าจะขายเมอร์ล็อกทิ้งไปเลยเนาะ เพื่อ <laughs> น่าสน ไปเมอร์ล็อกไม่ใช่พูดผิด elemental ไป ผมไปกับคุณเนี่ยแหละ จะฟรีดไว้ไหม ไม่ฟรีดดีกว่า จริงๆตัว 4-1 ทางขวามันเก่งมากเลยนะ ฟรีดไปก็ได้ อย่างน้อยการันตีได้ตัวดีๆ แน่ๆ 1 ตัวละ
ทำดีแล้วทำต่อไปนะเพื่อน
ครับ โอ้โห มันได้แม่หมีไวมาก เขาได้แม่หมีไวมากๆเลยอ่ะ น่ากลัวมาก ถ้าไม่ซัดแม่หมีนะ เราแบบเสียเปรียบขั้นสุดเลยครับ เขาตีเราดีด้วยสิ แต่ไม่เป็นไรแม่หมีกำลังจะเจอเราละ อย่างนี้เราเคลียร์แม่หมีได้ก็กลายเป็นตาเสมอไป เพราะเราเป็น 8-8 ก็ถือว่าโอเคนะ เรายื้อไม่ให้แพ้ได้ละ
การต่อสู้กำลังดุเดือดเลย
โอ้ พอได้อยู่
ข้าชอบนะที่เจ้าเลือกทางนี้
ขายให้หมด ซื้อมาก่อน
ถ้าเป็นข้าก็จะเลือกเหมือนกัน
ขอโทษนะใคร ขอโทษนะใคร แต่ผมเชื่อว่า
เป็นข้าก็จะเลือก
ผมบัฟมันมาเยอะเอาการเหมือนกัน
ก่อนถึงจะจำ
เจ็บก่อนถึงจะจำเหรอ ก็โอเคนะ เป็นคำที่ถูกต้อง
ทำดีแล้วทำต่อไปนะเพื่อน
กับโลกนี้อยู่เหมือนกัน นี่กลายเป็น 11-8 ในทันทีทันใดครับ อุ้ย แต่ของเขาก็ไม่ธรรมดา 21-9 ว้า ไม่ตายแฮะ อุ้ย เราตีพิษเขาด้วย ได้เวลาบัฟแล้ว โอเค อย่างนี้ก็ชนะสิ <laughs> โอเคครับ ยิ้มยิ้ม ผมไม่ยอมตกไปอยู่ที่โลหรอกครับ คุณต้องลงไปอีกครับ ไม่ครับ ผมไม่ยอม อ้าว มีคนตายไปแล้วหนึ่ง EA ตัวแตก
มินเนี่ยนของเจ้าพึ่งพาได้จริงๆ
โอ้โห เราเจอที่หนึ่งอย่างเงี้ย ไม่ได้ เราต้องค้างอยู่ที่แรงนี้ไว้ก่อน เจ้านี่มันการันตีว่าเราจะได้ตัว elemental มาเล่นแน่ๆ เดี๋ยวนะ มันคุ้นๆเนาะ
เสียมินเนี่ยนไปได้ทองมา
เราได้ตัว 5 ดาว เราหาตัว 5 ดาวได้ elemental 5 ดาวที่ดีๆอ๋อ แล้วมันจะให้ตัวไหนอะถ้าผมลองกด อ๋อ มันให้ตัวนี้ สุ่มหรือเปล่าผมไม่ชัวร์นะ ไลฟ์แฟง ไลฟ์แฟงก็คือ buff นิดนึงอะเนาะ แต่แบบไม่น่าจะช่วยให้เราชนะได้เลย ไลฟ์แฟงมาก็ได้
ศรัทธาในแสงควบคุมโทสะ
โอเค ก็ถือว่าเล่น elemental ไปประมาณนึงนะ ประมาณกี่ตัว 1 2 3 ประมาณ 3 ครั้ง stat ก็จะเพิ่มขึ้นมานิดนึง ถ้าไลฟ์แฟงใจดี ไป buff ให้กับตัวซ้ายผม happy เลย ตาหน้าผมอาจจะอัพดาวแล้วกด hero power ถ้าแบบว่าในสนามไม่มีอะไรเลย ก็คือได้หาตัว 6 ดาว
ทำดีแล้วทำต่อไปนะเพื่อน
เจอที่ 1 นี่ห้ามเด็ดขาดเลย อุ้ย มันไลฟ์แฟง buff ให้กับตัวหน้าสุด อุ้ย อย่างนี้ยิ้มยิ้มครับ แล้วขอบอกครับ ตี 4 รอบครับ ก่อนที่คุณจะได้ buff เบิบอะไรทั้งหลายอ่ะ ผมขออนุญาตทำ damage ใส่คุณก่อนแล้วกันนะ แล้วค่อยคุยกัน อ๋อ คุณไม่ตายด้วย <laughs> พอดีพลังโจมตีต่ำไปนิดนึง ขอโทษ พอดีพลังโจมตีผมต่ำไปหน่อยนะ คุณขออภัย โอ้โห คุณเจ็บหนักเลยอ่ะ เขาโกรธผมแน่เลยอ่ะ <laughs> ผมแพ้แค่3ไง ขอโทษ ขอโทษ ดีแล้ว
มินเนี่ยนของเจ้าหาได้จริงๆ
คิดเหมือนผมไหม ว่าเจ้าเนี่ยเก่ง ต้องขายจริงๆเหรอ ผมใช้ไปอีกครั้งหนึ่งก็ได้ แต่ผมอยากใช้กับเจ้านี่ไง ใจ มาร์ทเขาให้ 4 ดาวก็4 ดาวสิ หมายถึงว่าระดับ5 ดาวก็5 ดาวสิ ไม่ว่ากัน ไอ้ยา ไม่เป็นไร พลังชีวิตผมแอบไม่ได้สูงมากมายขนาดนั้น ตอนนี้ผมแอบบัฟให้เจ้านี่ดีกว่า ไม่เจ้านี่แหละ
ข้าว่าเจ้าชนะได้แน่
ฟีดไม่ทันด้วยโอ้ย ข้อดีของไอ้เจ้านี่คือมัน เพราะผมมีไลท์แฟงแหละ ผมเลยหยิบไอ้ตัว โอ้ไฮดราโอ้โห นี่ยังไม่หยุดตายแล้ว ถ้าตายก็คือหยุดแหละ เกือบดีของเขา ก็แค่เกือบไปนะ โอเค ตีไฮดราไฮดรา โอเคเรา <laughs> ดีนะ เอาตัวพลังชีวิตหนามา โดนแควกเข้ามาก็ไม่เป็นไร ดาวสูงด้วย อีกอย่างผมจะได้ใช้ไปกับไรแฟงได้แบบ มีประสิทธิภาพไง
เจ้ามีฝีมือทางนี้นะ
โอ้มันกลับมาครับทุกคน มันกลับมาครับเจ้านี่ กำลังคิดอยู่ว่าจะเล่นยังไงดี เราเจอศพ ถ้าเราเจอศพผมเล่นอัพดาวขึ้นไปดีกว่า เดี๋ยวมันจะไม่ได้อัพสักทีเนาะ โอ้ ได้อยู่นะ ผมต้องขายตัวหนึ่ง ก็ต้องขายเจ้าเนียเนาะ แต่55นี่จริงๆต้องเอาออกได้แล้วมั้ง แต่เนื่องจากว่าพลังชีวิตมันแอบสูง ผมยังให้คุณค่าของเขาอยู่
มีของเหลวอยู่ในร่างกายข้า
โอเค ผลนี้เป็นหนึ่งในโอกาสที่ดีที่เราจะแอบบัฟเจ้านี้ขึ้นมาบ้างนะ เดี๋ยวผมต้องจัดเรียงอะไรให้ดีกว่านี้หน่อย ไลท์แฟงมาอยู่ตรงนี้ดีกว่า ประเด็นคือถ้าเราเจอ ตัวตีแควกแควกอ่ะ มันยังจะพอได้อยู่ไง เฮ้ย จริงๆก็อยากบัฟอันนี้ให้มันมากที่สุดจริงๆ ตาหน้าเนี่ยผมต้องเอาจริงเรื่องการหา อุ้ยอะไรอ่ะ ไม่นะ ไม่นะ กลับไป โอเค <laughs> หลุด หลุด อยู่ๆหลุดเฉย อย่า บัฟได้ถูกใจ เฮ้ย อีกแล้ว เกิดอะไรขึ้น ไม่ เอ้า เอ้า ชนะแล้ว เอ้า ถือว่าเราชนะครับ เอา อุ้ย เล่นได้เลย โอเค เล่นได้เลย โอเค เยี่ยม elemental
ฉลาดเลือกนะเนี่ย
ผมต้องเล่นตัวเลือกตัวที่มันเป็น elemental อ่ะ
มีโอกาสก็เจ้านั้นสู้ไว้นะ
นี่ไง เต็มที่เลย ไลท์แฟงจริงครับ แต่เรากำลังจะเจอที่หนึ่งไง ผมก็ไม่อยากเสี่ยง เล่นไป Elemental ตัวนั้นก็น่าสนใจ แต่ไม่เป็นไรหรอก ไลฟ์แฟงก็ค่อยๆ buff คนอื่นขึ้นไปเนาะ แต่ตัวหน้าสุดก็จะเป็นตัวที่คอยขย่ำทุกอย่าง แต่ผมมีอีกวิธีการหนึ่งนะ ผมเอาเจ้านี่ขึ้นหน้าก่อนดีกว่า เพราะว่าค่อนข้างเชื่อว่าเราน่าจะตีได้แหละ แล้วที่ผมเอามันขึ้นหน้าก่อนก็เพราะว่าผมอยากให้เขาอะทำลาย DY Shield ให้หน่อย แล้วให้เจ้าเนี่ยถล่ม DY Shield บวกกับตีทุกอย่างที่ขวางหน้า เอาให้ระเบิดไปเลยครับ เอาอีกแล้วอะเฮ้ย มันเป็นเกมแห่งการถูกตัดการเชื่อมต่อหรืออย่างไร เกิดอะไรขึ้น ไม่เอาสิ อย่างน้อยให้ผมได้เห็นชัยชนะของผม ด้วยตาของผมเองไม่เอาแล้วนะ ถ้าเจออีกนี่ผมไม่ happy แล้วอะ ไม่เอาอะ อย่าหลุดอีกนะ โอเค ไม่เอาแล้ว โอเค ขอแล้วอุ้ย ดีไวชิลตึมเลย โอเค มีตัวหนึ่งที่ควรให้มันตีมากๆ โอ้ย นั่นก็ใช่ นั่นไม่ใช่ โอ้ย ผมว่าผมตัวแตกตานี้แล้วแหละ ผมไม่สามารถที่จะสู้ stat เขาได้ครับ พ่ายแพ้ เจอหลุดค่อนข้างเยอะนะ โอ้โห คนนี้นี่เข้มแข็งจริงเลย โอ้ย เต็มเต็ม อย่างน้อยขอที่3อีกทีหนึ่งได้หรือไม่ มัด ได้ที่3นะครับ ลิสคิง แหม ยืดคอมาตลอด สุดท้ายก็มาร่วงก่อนเรานะ ได้อันดับ3ก็ดี เซริฟก็ผมใช้ความสามารถยังไม่เต็มที่เพราะยังขาดอยู่อีก1ครั้ง แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก โดยรวมผมถือว่า happy อยู่ buff ใช้ elemental แล้ว buff เนี่ยแบบมันโหดอยู่แค่ตัวเดียวอะตัวอื่นเหมือนกับว่าแค่เฮ้ยฉันพลังชีวิตเยอะนะ คอยรับ damage ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่มันจะมีตัวหนึ่งที่โหดที่สุด <laughs> มันจะมีตัวที่ไอตัววินฟิลลี่อะไอ้นั่นอะโหดจริง แต่ดีแล้วก็ตีได้หลายรอบได้เปรียบ เอาละ ทุกคนครับสำหรับการเล่นในครั้งนี้ก็คงจะเพียงพอเพียงเท่านี้นั่นแหละ ถ้าชอบคลิปนี้นะ สามารถกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมด้วยนะ กดกระดิ่งเอาไว้ คลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้จะได้ไม่พลาดนั่นเอง ฮะผมPunzaHoneyเนาะคงจะต้องขอลาทุกคนไปก่อน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับผม